สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวมาเลเซีย ลีกมาเลเซียเป็นแหล่งขุดทองของนักเซปักตะกร้อไทย จากความสำเร็จกีฬาเซปักตะกร้อของทีมชาติไทยที่มีเหนือทีมชาติมาเลเซียมาหลายทศวรรษ ทำให้กระแสนักเซปักตะกร้อไทยได้รับความนิยมมากในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นไต้หวันและชาติอื่นๆในเอเชียรวมถึงอีกหลายชาติในยุโรปด้วย แต่ที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดคือมาเลเซียต้นตำรับร่วมกีฬาเซปักตะกร้อกับไทย ได้มีการนำนักเซปักตะกร้อไทยหลายคนเข้าไปเล่นในลีกมาเลเซียกับหลายสโมสร สร้างกระแส fever นักเซปักตะกร้อไทยกับแฟนเซปักตะกร้อมาเลเซียได้อย่างดีเยี่ยม จากเพจเซปักตะกร้อลีกมาเลเซียก็มีชาวมาเลเซียได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวมาเลเซียท่านแรกครับ เมื่อก่อนแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะนำนักเซปักตะกร้อไทยเข้ามาเล่นในลีกมาเลเซีย เพราะในระดับทีมชาติมาเลเซียและไทยแลนด์เป็นคู่แข่งตลอดกาล วงการเซปักตะกร้อมาเลเซียต้องได้ประโยชน์จากการนำเข้านักเซปักตะกร้อไทย ท่านต่อไปครับ ถ้าวงการกีฬาเซปักตะกร้อมาเลเซียยังมีแนวคิดและวิธีการเล่นแบบเดิมๆก็คงตามหลังไทยแลนด์ตลอดไป การนำนักเซปักตะกร้อไทยมาเล่นในลีกมาเลเซีย มันจะส่งผลดีต่อวงการเซปักตะกร้อมาเลเซียมากกว่าจะมองว่าเสียหน้า ท่านต่อไปครับ สังเกตได้ถ้าสโมสรไหนมีนักเซปักตะกร้อไทยเล่นด้วยวิธีและรูปแบบการเล่นก็จะเปลี่ยนไป เหมือนเอาสไตล์ทีมชาติมาเลเซียผสมกับทีมชาติไทย คิดดูว่าถ้าเจอกันในระดับทีมชาติประเทศไหนจะได้เปรียบ ท่านต่อไปครับ การนำนักเซปักตะกร้อไทยมาเล่นในลีกมาเลเซียก็เหมือนเป็นการยอมรับว่า กีฬาเซปักตะกร้อไทยแลนด์ดีกว่ามาเลเซีย ก็ต้องยอมรับความจริงว่าในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมาไทยแลนด์ประสบความสำเร็จมากกว่ามาเลเซีย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ตลอด2 ทศวรรษที่ผ่านมาทีมชาติมาเลเซียทำทุกวิถีทางที่จะเอาชนะทีมชาติไทยแต่ก็ไม่สำเร็จ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะเอาชนะทีมชาติไทยได้ คือการได้ร่วมเล่นกับนักเซปักตะกร้อไทยรู้เขารู้เราแข่ง10 ครั้งชนะ10 ครั้ง ท่านต่อไปครับ รู้ว่าไทยแลนด์ส่งกีฬาเซปักตะกร้อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปเกาหลีใต้ญี่ปุ่นไต้หวันและอีกหลายประเทศ ไม่คิดว่ามาเลเซียก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของพวกเขาด้วย เหมือนเอาทุเรียนมาขายมาเลเซียแค่คนละสายพันธุ์เท่านั้น ท่านต่อไปครับ ดีมากมันจะเป็นประโยชน์ต่อนักเซปักตะกร้อมาเลเซีย พวกเขาจะได้เรียนรู้เทคนิคการเล่นของนักเซปักตะกร้อไทย ถ้าเจอกันในระดับทีมชาติจะได้รู้ว่าจะเล่นยังไงถึงจะมีโอกาสชนะทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ เป็นแผนของสมาคมเซปักตะกร้อมาเลเซีย ที่เปิดโอกาสให้สโมสรในลีกมาเลเซียนำนักเซปักตะกร้อไทยมาเล่น เพราะต้องการให้นักเซปักตะกร้อมาเลเซียเรียนรู้เทคนิคและวิธีการเล่นของนักเซปักตะกร้อไทย ท่านต่อไปครับ นักเซปักตะกร้อไทยกลายเป็นสินค้านำเข้ามาเลเซียแล้ว ทั้งที่มาเลเซียก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นตำรับกีฬาเซปักตะกร้อเหมือนกัน ไม่ได้แอนตี้นักเซปักตะกร้อไทยนะ แค่อยากจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวงการเซปักตะกร้อมาเลเซีย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า จุดประสงค์หลักของสโมสรเซปักตะกร้อในมาเลเซียที่นำเข้านักเซปักตะกร้อไทย คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการตลาดและเรียนรู้วิธีการเล่นของนักเซปักตะกร้อไทย สำหรับฉันมองว่ามันเป็นประโยชน์มากๆ ท่านต่อไปครับ แน่ใจนะว่าการนำนักเซปักตะกร้อไทยเข้ามาเล่นในลีกมาเลเซีย จะไม่เป็นการทำลายวิธีและเทคนิคการเล่นแบบดั้งเดิมของเซปักตะกร้อมาเลเซีย เพิ่มเติมของใหม่ได้แต่ต้องไม่ทำลายของเก่านะ ท่านต่อไปครับ จากที่เคยได้ดูสัมภาษณ์นักเซปักตะกร้อไทยในสนามแข่งขัน พวกเขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนและมีทัศนคติที่ดีกับลีกมาเลเซีย ไม่รู้ว่าในใจพวกเขาจะคิดอย่างไรแต่ฉันชื่นชมทัศนคติของพวกเขา ท่านต่อไปครับ วันนี้นักเซปักตะกร้อไทยเข้ามาขุดทองในลีกมาเลเซีย อนาคตไม่แน่นักเซปักตะกร้อมาเลเซียอาจจะไปขุดทองในลีกไทยก็ได้ ถ้าทีมชาติมาเลเซียมีผลงานดีกว่าทีมชาติไทยติดต่อกันสักหนึ่งทศวรรษ ท่านต่อไปครับ ต่อไปแมตช์ไหนทีมไหนที่มีนักเซปักตะกร้อไทยมากกว่า 2 คนในสนาม การแข่งขันก็จะเหมือนเป็นการจำลองการเจอกันระหว่างทีมชาติมาเลเซียกับทีมชาติไทย สนุกแน่สำหรับกองเชียร์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า อนาคตอาจจะได้เห็นถ้าสมาคมเซปักตะกร้อมาเลเซียแก้กฎระเบียบข้อบังคับ โดยให้มีนักเซปักตะกร้อต่างชาติได้มากกว่า1คนในสนาม ถึงตอนนั้นคงสนุกและตื่นเต้นมากกว่านี้อย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ การนำนักเซปักตะกร้อไทยเข้ามาเล่นในลีกมาเลเซียถือเป็นเรื่องใหม่กับวงการเซปักตะกร้อมาเลเซีย หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทีมชาติมาเลเซีย ให้ขึ้นไปอยู่ระดับที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ท่านต่อไปครับ บ่งบอกว่ากีฬาเซปักตะกร้อมาเลเซียไม่มีการพัฒนา ต่างจากไทยแลนด์พวกเขาไปถึงขั้นส่งออกเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้ว น่าอายนะถ้าจะบอกว่าไทยแลนด์ส่งนักเซปักตะกร้อเป็นซอฟต์พาวเวอร์มาขายให้มาเลเซีย ท่านต่อไปครับ จะนำนักเซปักตะกร้อไทยเข้ามาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่าถึงขั้นนำโค้ชไทยเข้ามานะ ที่ห้ามไม่ได้แอนตี้โค้ชไทยแต่มันเหมือนดูถูกโค้ชมาเลเซียว่าไม่มีศักยภาพ ใช่ว่าโค้ชมาเลเซียจะไม่เคยพาทีมชาติมาเลเซียชนะทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่แฟนและสมาคมเซปักตะกร้อมาเลเซีย จะยอมรับความจริงว่าปัจจุบันนี้ไทยแลนด์ไปไกลกว่ามาเลเซียมากแล้ว การยอมรับใช่ว่าจะเสียหน้าอะไรแค่เป็นการเรียนรู้คู่แข่งเท่านั้นอย่าคิดมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า การเรียนรู้คู่แข่งที่ดีที่สุดคือการได้ร่วมเล่นกับคู่แข่ง ศึกษาจุดเด่นจุดด้อยของคู่แข่งแล้วนำมาพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ถ้าเจอกันในระดับทีมชาติโอกาสชนะก็มีสูง เห็นด้วยที่นำนักเซปักตะกร้อไทยมาเล่นในลีกมาเลเซีย ท่านต่อไปครับ การนำนักเซปักตะกร้อไทยมาเล่นในลีกมาเลเซียฉันว่ามันก็ดีนะ เป็นการสร้างสีสันเหมือนวงการฟุตบอลที่มีนักฟุตบอลทั้งสองชาติไปเล่นในสโมสรของทั้งสองประเทศ ต่อไปอาจจะมีนักเซปักตะกร้อมาเลเซียไปเล่นในลีกไทยก็ได้ ท่านต่อไปครับ นี่คือความห่างชั้นของกีฬาเซปักตะกร้อของทั้งสองประเทศ ไทยแลนด์พัฒนาจนถึงขั้นส่งนักเซปักตะกร้อออกขาย ถ้าญี่ปุ่นเกาหลีใต้และไต้หวันมีการจัดการแข่งขันเป็นลีก รับรองนักเซปักตะกร้อไทยจะเป็นสินค้าขายดีแน่นอน ท่านต่อไปครับ เมื่อ 20 ปีที่แล้วกีฬาเซปักตะกร้อมาเลเซียและไทยแลนด์คู่คี่สูสีผลัดกันแพ้ชนะ แต่ปัจจุบันนี้คงไม่ใช่เพราะนักเซปักตะกร้อไทยกำลังเป็นสินค้าที่สโมสรในลีกมาเลเซียต้องการ วงการเซปักตะกร้อมาเลเซียมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ท่านต่อไปครับ ถ้าสโมสรไหนในลีกมาเลเซียมีนักเซปักตะกร้อไทยอยู่ด้วย จะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและแฟนกีฬาเซปักตะกร้อมาเลเซียเป็นพิเศษ นักเซปักตะกร้อไทยสร้างมูลค่าทางการตลาดได้ดีมาก ทัศนคติของชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายครับ วอนแฟนกีฬาเซปักตะกร้อมาเลเซียบางกลุ่ม ให้ยอมรับว่าไทยแลนด์ไปไกลกว่ามาเลเซียมากแล้ว และการที่นักเซปักตะกร้อไทยมาเล่นในลีกมาเลเซียก็จะเป็นประโยชน์ต่อนักเซปักตะกร้อมาเลเซียมาก นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวมาเลเซีย ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ